สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากบอกคุณว่าอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าจะมีพลังงานมีบุคลิกลักษณะตรงกับที่ไพ่ออกมาไหมนะคะ ห้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่ถ้วยนะคะ พลังของธาตุน้ำอีกหนึ่งใบ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ของตัวคุณเองอาจมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่รู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับสถานการณ์ปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้านะคะ นึกถึงอดีตที่ผ่านมาหรืออาจจะกำลังนึกถึงอนาคตข้างหน้านะคะ Wheel of Fortune เนาะ ขอให้คุณอดทนนะคะ แล้วก็ให้มีจิตใจที่ตั้งมั่นเนาะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ พลังงานของตัวคุณเองเนาะ หรือว่าอาจจะเป็น คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่อยู่แล้วนะคะ เวลาจะทำให้สิ่งต่างๆนะคะดีขึ้น เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ The Sun นะคะ ความสว่างความชัดเจนความสดใสนะคะ หันหน้ามาพูดคุยหรือเปล่า หรือว่าคนรอบตัวคนใกล้ตัวของคุณสามารถช่วยเหลือหรือว่าทำให้คุณดีขึ้นนะคะ ผ่อนคลายให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นไหมนะคะ สี่ไม้ความรักที่มั่นคงนะคะ จับมือกันก้าวผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรค ถ้าหากว่าพลังงานของห้าถ้วยกับสี่ถ้วยนะคะ เป็นความรักความผูกพันของคุณในตอนนี้ ที่มีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกันนะคะ พลังงานของคุณจะดีขึ้นนะคะ แค่หันหน้ากลับมาพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจกันเนาะ เจ็ดถ้วยนะคะ ความฟุ้งซ่าน ความจินตนาการ หรือว่าอาจจะเป็นความคิดถึงนะคะ แปดถ้วยนะคะ ความเงียบงัน ความห่างไกล ไม่ได้พูดได้คุยกันหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ สิบถ้วย ความรักที่ดีนะคะ การสร้างครอบครัวไปด้วยกัน อัศวินถือถ้วยนะคะ อาจจะมีการติดต่อมาหาคุณนะคะ ความรักความหวังดี ความปรารถนาดีนะคะ อยากกลับมาหยิบยื่นให้แก่กันเหมือนเดิมนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของตัวคุณนะคะ มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะมากนะคะ มีทั้ง ห้าถ้วย สี่ถ้วยนะคะ ไหนจะเป็น เจ็ดถ้วย แปดถ้วย สิบถ้วย แล้วก็คิงถือถ้วยนะคะ เป็นความรักความผูกพันที่ยังคงมีให้กันอยู่ แม้ว่าตอนนี้จะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม มีความไม่เข้าใจกัน มีการเงียบ จากกันไปก็ตามนะคะ แต่ว่าความเงียบไม่ได้ทำให้คุณทั้งสองคนรู้สึกดีนะคะ ต่างคนต่างรู้สึกเสียใจ ต่างคนต่างรู้สึกนึกถึงคิดถึงกันเสมอนะคะ ความเงียบที่เงียบจากกันไปอาจจะอยู่ๆก็เงียบนะคะ น่าจะมีสาเหตุหรือว่ามีเหตุผลเขาอาจจะไม่ได้บอก แต่ว่าต่างคนต่างรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ การเงียบของเขาถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะเป็นคนที่เงียบไป แต่ก็มีพลังงานของความเงียบเหงาความเศร้าอยู่ในนั้นนะคะ แปดถ้วยเนาะ มีความจำเป็นที่จะต้องเงียบไป มีความจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกันนะคะ พลังงานของตัวคุณเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงที่แน่วแน่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาด้วยนะคะ วันเวลาจะนำพาทุกอย่างนะคะ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือว่าให้ดีขึ้นนะคะ พลังงานของคุณกับเขามีทั้ง The Sun นะคะ สี่ไม้แล้วก็สิบถ้วยเนาะ เป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่พร้อมจะจับมือกันก้าวผ่านอยู่แล้วนะคะ The Sun ก็จับมือกันนะคะ สี่ไม้ก็จับมือกันแล้วก็สิบถ้วยก็ยังจับมือกันนะคะ สิบถ้วยตรงนี้นะคะ ยังจับมือกันอยู่เนาะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ บทเรียนหรือว่าสิ่งที่เข้ามาตอนนี้ ที่มีการเงียบหายจากกันไปตอนนี้ เวลาจะนำพาให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ความรักความผูกพันที่มีจะกลับคืนมาหาคุณนะคะ คนที่อยากดูแลคุณอยากปกป้องคุณนะคะ เป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นทุกอย่างให้กับคุณ เป็นบ้านของคุณนะคะ เป็นที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกสบายใจทั้งสองฝ่าย อีกไม่นานเขาน่าจะติดต่อมาหาคุณนะคะ อัศวินถือถ้วย แต่ว่าอัศวินถือถ้วยเป็นคนที่ใจเย็นหน่อยนะคะ ไม่ได้ใจร้อนเท่าอัศวินถือดาบหรือว่าอัศวินถือไม้ แต่เขาน่าจะติดต่อมาหาคุณนะคะ คุณกับเขาน่าจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ สามเหรียญเนาะ สิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณทำแต่ละวันของคุณให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาจะนำพาคนของใจของคุณกลับมาให้กับคุณเหมือนเดิมนะคะ